จริงอยากคัดสายพันธุ์ที่เนื้อมันตันนะครับที่ตัวเนื้อใน
อ๋อ
เล็กรูเล็ก
อ่ะ
ปริมาณของไม้ชิปมันจะได้เยอะครับ
จะได้เยอะโอเค ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาที่บริษัทที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับ wood chip
นะครับก็สนใจเรื่องไผ่เนี่ยครับก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มลงมือปลูกเผื่อที่ว่าเพราะว่าไผ่กระแสเนี่ยค่อนข้างมาแรงแล้วทีเนี้ยวัตถุดิบ
อ๋อ
ที่เมืองไทยมีอยู่เนี่ยค่อนข้างน้อยก็เลยอยากจะพยายามดันให้ใน
อ่าอ่าอ่า
เรื่องของพันธุ์พืชประเภทไผ่เนี่ย ให้มีวงกว้างให้มี เหมือนกับว่าให้มีวัตถุดิบถ้าเกิดวัตถุดิบเยอะอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็อาจจะขยายกิจการในส่วนของไม้สับเนี่ยเป็นชีวมวล
เป็นไผ่ด้วยอีกอย่างหนึ่งแต่ตอนปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เป็น100%คือยูคาเนาะ
ของไผ่ ด้วยอีกอย่างหนึ่ง ครับ
100%เลยนี่เวลาเขาสับกันเนี่ยเอาคร่าวๆก่อน เพื่อจะให้ไปดูหรือไม่ก็แล้วแต่บอกอธิบายเลยเขาความโตความอะไรเขายังไงเนี่ย
ต้องไซส์2 นิ้วครึ่งขึ้นไปครับจนถึง7 นิ้ว นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่2 นิ้วครึ่ง
จนถึงสูงสุดคือ
ก็7 นิ้ว7 นิ้ว8 นิ้วยังได้อยู่แต่ว่า8 นิ้วเนี่ยมันจะลงเครื่องค่อนข้างโหลดแล้ว
อ๋อไปถึงเราก็เอามาไม่ว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ยที่เขามาใช่ไหมมันอยู่ ความยาวของที่เขาซื้อ
ใช่ครับ2 เมตรยาว2 เมตร 50จนถึง3 เมตรครับ
2 เมตร 50 ถึง 3 เมตร
ครับ
อันนี้บอกราคาได้ไหมว่าที่นี่ซื้อกันตันละ200 500 800 1,000หรืออะไรยังไง
ตอนนี้ ตันละ1,560ครับ ยูคา
โอ้ได้ราคาดี
ปีนี้ราคาดีมากครับยูคา
1,560
ตัน
ต่อตัน
ครับ
พอรู้ไหมสมมุติผมยังไม่พูดถึงไผ่เลย
ครับ
ยูคาเนี่ยเวลาเขาปลูกกันเนี่ยชาวบ้านเราเนี่ยปลูกกันเนี่ยได้ไร่ละถึง5 ตันไหม
ถึงครับถ้าเกิดว่าปลูกนานแล้วไซส์
อ่า
ได้5 นิ้ว6 นิ้วเนี่ย
อ่า
10 ตัน20 ตัน20 ตันก็มีถึงครับ
อ๋อแต่ ถัวเฉลี่ยดิชาวบ้านถึงกี่ตันที่เขาได้กัน
ก็15 ตัน
15 ตันโดยเฉลี่ย
ส่วนใหญ่ประมาณนี้ครับ นี่เฉลี่ยแบบช่วยเหลือแล้วนะครับ
อ๋อ15 ตันแต่ทีนี้15 ตันนี่กี่ปีถึงจะตัดได้5 ปี10 ปีหรือเท่าไหร่
4 ปีขึ้นไปครับ
4 ปี
แต่ว่า4 ปีแรกเนี่ยอาจจะได้15 ตันแต่ว่าตอนแรกนะครับถ้าตอ2เนี่ยก็อาจจะได้
อ่า ว้าว
เพิ่มขึ้นอยู่ที่ขนาดของลำที่อยู่ที่การดูแลด้วยครับ
อ๋อ การดูแล
การดูแลด้วยถ้าเกิดดูแลดี
ส่วนใหญ่ยูคาเขาตัดกันกี่ต่อ
จริงๆเขาตัดได้เรื่อยๆครับแต่ว่า
เหรอไม่เชิงการค้าดิ 2 ต่อไหม 3 ต่อไหม
ถ้าเชิงการค้า 2 ตอ 2 ตอ3 ตอเนี่ยกำลังดีครับแต่ว่าถ้าตอ 4 ตอ5ขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ๋อ มันก็ผลผลิตมันอาจจะไม่ได้ตามเป้า
น้ำหนัก ใช่ครับน้ำหนักมันอาจจะลดลง
อ๋อ
อยู่ไหม
โดยทั่วไปคือ2หรือ3หรือทั้ง2ทั้ง3แหละ
ทั้ง2ทั้ง3มีหมดครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่
โอเคเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยเรื่องยูคาเพราะว่าคู่แข่งของไผ่ <laughs> ผมต้องเรียนรู้นะเพราะคู่แข่งของไผ่เอาง่ายๆถ้าอย่างนี้นะเขาปลูก4 ปี นะ4 ปีได้15 ตัน นะ15 ตันแล้วตอนนี้ ถ้าปีนี้ไม่ดีไอ้โทษทีปีนี้ดีเอาทั่วๆไปถึง
ครับ
ไร่ละเท่าไหร่
ก็ประมาณตันหนึ่ง
1,100 อันนี้มันดีปีนี้มันดี
หมายถึงราคาใช่ไหมครับ
ราคา
ก็ประมาณ1,100 1,200ครับ
1,100 1,200นะโอเคทีนี้ลุงกรมจะใช้ไอ้ตัวนี้ช่วยแล้ว ประมาณ15 ตันนี่คือพื้นๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ 1,000 ถึง 1,200เหรอเมื่อกี้บอก
ใช่ครับประมาณพันถึง1,200ครับถ้าเป็นช่วงปกติทั่วไป
1,100แล้วกัน
อ่า
1,100นะคูณ15 ตันนะ 16,500 นี่คือที่เขาได้กันแต่ใช้เวลา4 ปีนะ ใช่ไหมครับ4ปี
ใช่ครับ
หารด้วย4ก็คือไร่ละ 4,125 ที่ชาวบ้านก็ปลูกกันเดี๋ยวนี้เป็นหลายๆแสนไร่เนาะ
ครับ
ได้ประมาณนี้ต่อไร่นะ
ต่อไร่
ต่อไร่แล้วก็ต่อปีด้วยนะใช่ไหม ต่อปีป่ะเนี่ยอีกทีนึง
ใช่ครับ ตันละ1,100เมื่อกี้ตีไว้ทัน1,100
15 ตัน
15 ตันคูณ 1,100
คูณ 1,100นะ 1,100นะ 1,100เท่ากับ 16,500 นี่คือใช้เวลา4 ปีเอาหารด้วย4หารด้วย4เข้าไป แสดงว่าไร่หนึ่งได้ชาวบ้านได้ 4,125 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทต่อไร่
แต่คำถามคือ ต้นทุนเนี่ยหนุ่มนี่พอบอกได้ไหมว่าครึ่งหนึ่งได้ไหม ชาวบ้านเนี่ย หรือไม่ถึง
อืม
10% 20% คุณต้องรู้เพราะว่าคุณอยู่อย่างนี้คุณต้องมองออกว่าชาวบ้านเขาได้เท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนใช่ไหมครับ
ต้นทุนถึง 30% ไหม
ก็ประมาณ 30-40% ครับ
30-40% คูณ ผมคูณจุด4เลย จุด35ดีกว่า จุด35แสดงว่าต้นทุนซัดเข้าไปประมาณ 1,400 1,400 4,100 ลบ 1,400อ่ะก็ประมาณนี้ 3,000 บาทต่อไร่ต่อปีโดยประมาณที่ได้นะ ทีนี้เรากลับมาย้อนมาพอนี้เราวันนี้เรามาดูหน่อยว่าไผ่เนี่ยตอนนี้คุณทำไผ่อะไรไปบ้างเพราะคุณศึกษาอยู่
ช่วงนี้รกเลย
ลบก็ธรรมดา
ผมว่าสู้ ฝนมาครับสู้หญ้าไม่ไหว
เหมือนกันของผมลบกว่านี้อีก
ของพี่กรมเป็นไงบ้างฮะ
ของผมไฟไหม้อีกต่างหาก ก็ผมไฟไหม้ไป 5,000 กว่ากอเพราะว่าไงรู้ไหมลุงไปถ่ายมากี้อะไฟไหม้
ครับ
ไซส์ของผมก็ไว้ลุงประมาณรุ่นนี้นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ ถ้าสมมุติก่อน
ครับ
เปิดเผยได้ไหมเนี่ยของพื้นที่ของนี่เยอะไหม
ได้ครับได้ ตรงเนี้ย
5,000 ไร่
ตรงเนี้ย2 ไร่ครับ
เหรอ
ครับมันจะมีข้างหลังอีก
ไม่ใช่ คือพื้นที่ว่าสมมติว่ามันธุรกิจนี้หรือว่าโอกาสมันได้ผลเนี่ยของโรงงานหรือบริษัทนี้มีอีก 5,000 ไร่หรือมีเท่าไหร่ที่หวังจะปลูก หรือไม่แค่ไม่ได้เอาเยอะหรอกส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก
ก็ส่งเสริมชาวบ้านปลูกด้วยครับ
อ๋ออนาคตคือจะส่งเสริมพูดง่ายแต่ว่าขั้นตอนนี้ก็คือเหมือนการศึกษาก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ลองเอามาปลูกว่าพันธุ์ไหนเนี่ยที่มัน
อ๋อ มัน work
ที่มันเหมาะสมสำหรับพื้นที่
มัน work
ในโซนตรงนี้ครับโซนปราจีน
ตรงนี้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวบอกหน่อยแนะนำหน่อยตรงนี้อยู่ที่ไหนนี่
ก็ ย่านลีตำบลย่านลีอำเภอกบินจังหวัดปราจีนครับ
อ๋อโอเคนะอันนี้ก็ปลูกมาอันนี้ใช้เง่าหรือว่าใช้กิ่งตอน
ปราจีนบุรี อันนี้ใช้กิ่งตอนครับ
อ๋อกิ่งตอนอายุประมาณ
4 ปี
4 ปี
ครับ4 ปี
4 ปีผมก็ว่าโอเคนะ
4 ปีตรงเนี้ยน้ำไม่ค่อยถึงด้วย
น้ำไม่ค่อยถึงคือปล่อยธรรมชาติเลย
ครับก็มีรถบ้างแต่ว่าไม่ถี่มากครับอาจจะอาทิตย์หนึ่งรถทีหนึ่ง2 อาทิตย์รถทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วระยะปลูกนี่คือผมว่าน่าจะประมาณ 3-4 เมตรไหม
3 4ระหว่าง4ครับแล้วก็4 คูณ 2ตอนแรก
อ๋อ4 คูณ 2โอเค ก็ถือว่าลำขนาดนี้ถ้าเป็นไอเดียผมนะถ้าลุงกลม มาซื้อ สมมติกันนะ
ครับ
รุ่นนี้นะเราเคยไปสำรวจแล้วไม่รู้ดูคลิปลุงไหม
ดูครับ
อันนี้โดยประมาณ20 ถึง 25ลุงไปตัดแต่ว่าเจ้าของอยู่เฉยๆนะ
อ๋อหมายถึงรับซื้อหน้าฟาร์มหน้าสวน
หน้าฟาร์มเจ้าของอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยให้แก่ประมาณ4 ปีขึ้นเนี่ยเราได้ประมาณ20 บาท ถ้าเอาระยะ2 คูณ 4เนี่ยลุงให้ตีว่าง่ายๆคือกอหนึ่งประมาณ2 ลำ2 ลำนะโดยประมาณนะเนี่ยอย่างเงี้ย2 ลำ2 ลำ2 ลำคุณอยู่เฉยๆนะ คุณอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้จะดีไหมเนี่ยมันมาพูดเชิงนี้มันจะเอ๊ะมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไบแอดหรือเปล่าเขาเรียกคำนี้ไหม ไปด้อยค่ายูคาไหมเนี่ยไม่ด้อยนะ
ไม่ครับไม่
ไม่นะเอามาคุยกันมา สมมุติ คุณปลูกได้200 ต้นต่อไร่
200 ต้นครับ
200 ต้นต่อไร่นะ200 ต้นต่อไร่นะครับคูณด้วย2 ลำ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแต่4 ปีนะครับเอา4 ปีขึ้นไปแล้วตัด2 ลำคูณ2 ลำเข้าไป
400
400 ลำนะแล้วคุณอยู่เฉยๆเอาลำละ20 บาท แต่ไซส์พวกนี้นะนี่นะไม่ใช่ไซส์อย่างนี้นะเอามาอีกทีนึงอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่ะใช้ ครับ
ไซส์นี้เลยครับนี่อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นะ อยู่เฉยๆนะ2 บาทเอ๊ะโทษที 20คูณ20เข้าไป
20
8,000 8,000นะครับแต่คุณอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆหมายความว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณก็ไปคิดเอาว่ามัน 3-40% เหมือนอยู่คาไม้แต่มันก็ได้ถึง 4,000 เอ้ย 8,000 ถ้าเมื่อไรคุณเก่ง ตัดให้ ขึ้นรถให้เขา ตัดให้ด้วยนะเพิ่มอีก20 บาทเพราะว่าคนตัดเนี่ยเราไปสัมภาษณ์แล้วเนาะ ได้ประมาณ15 บาท มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อย40 บาท แต่ว่าชาวบ้านเราบางครั้งก็ เขามาจัดการเองหมดเลยเพราะเราแก่แล้วก็ปลูกไปเลย500 ไร่5อะไรก็นี่คือรายใหญ่นะ อันนี้ก็คือโอกาสแต่นี้ที่นี่ผมมาดูแล้วเนี่ยแค่นี้เราจบแล้วเนาะจบแล้วนะทีนี้จะมาคุยว่า
ครับ
โตไหม ผมมองว่านี่โตนะเนี่ย
มีช่วง มันมีช่วงประมาณปีที่สองอะครับปีที่สองเพลี้ยลงหนักเลย
เหรอไอ้เพี้ยที่เป็นไอ้ที่มันดำๆเปล่า
ใช่ครับเนี่ยครับ เนี่ย ใช่ครับ
โอ้ยที่ลุงก็มีแต่ว่าลุง
เป็นยังไงบ้างฮะ
ไม่มีปัญหาปล่อยเลย
ช่วงแรกๆลงจนต้นตายเลยอะครับ
ดำเลย มันก็มีบ้าง
ใช่ครับ
มันจะมาจะช่วงแล้งครับ
ครับ
ที่บอกว่ามีเพี้ยมันจะมาช่วงแล้งอันนี้อีกทีหนึ่งนี่แค่2 ไร่เป็นตัวอย่างใช่ไหม
ครับเดี๋ยวมีข้างในอีกครับ
ไหนเดินไปดู
ไกลไกลมากเลยครับ
ไปเดิน
เดี๋ยวต้องเดินผ่าตรงนี้ไป
ไป ไอ้ตรงนี้คือบรรยากาศคร่าวๆนะตรงนี้กี่กอทั้งหมดเนี่ย
ตรงนี้มัน2 ไร่ประมาณ
200 กอ400 กอ
400 กอครับ
ดูไปมันไปต่อครับไป
ประมาณ ครับ
ทำไมคนปลูกยูคา ประเด็นคืออะไร ผมไม่ได้ว่าจะไปด้อยค่ายูคานะแต่ว่ากำลังจะมองว่าเอ๊ะในความคิดของลุงเนี่ยผมว่ายูคามันรายได้น้อยแต่ทำไมคนปลูก
อ๋อ
เพราะอะไรดูแลง่าย
เพราะว่ามันไม่ต้องดูแลมากมันไม่ต้องดูแลเยอะครับคือปลูกแล้วก็ดูแลแค่วัชพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ยปีละครั้ง
อ๋อคือคนที่จะทำเนี่ยคือหมายความว่า ไม่ต้องยุ่งยาก
ถูกครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยได้เลยครับ
ปล่อยได้เลย
แล้วก็มันโตง่ายด้วยครับยูคา
มันมีพันธุ์ไหมเนี่ยอย่างนี้มันต้องจำพันธุ์อะไรยังไงปัจจุบันเขาใช้พันธุ์อะไรกัน
จริงๆรับทุกสายพันธุ์เลยครับ แต่ว่าพันธุ์ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาส่งเนี่ยจะเป็นของ K7
K7
K7 เป็นของ ของกิติ
อ๋อแต่ว่าไอเราอะคนรับซื้อมันไม่จำเป็นหรอกว่าอะไรอะไรแต่เราเป็นความรู้
ถูกครับอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นยูคารับหมดครับ
แต่เราเป็นความรู้บ้างว่าเขาใช้ K7 กันนะ
K7 58
58 อ๋อประมาณนี้นะลุงก็จะได้เรียนไปด้วย
ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็กำลังจะพัฒนาสายพันธุ์ของผมอยู่
เหรอ
ครับ
อ๋อมี K7 มี58นะก็ประมาณ15 ตันต่อไร่อ้าวโอเคนี่เราไปเรียนรู้นี่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้แหละที่ลุงบอกว่าถ้าเกิดทำเป็นมืออาชีพนะ คุณทำไปเถอะเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าแถวๆนี้มันต้องการเยอะ
ครับ
มีความต้องการเยอะ
อันนี้สร้างไฟครับ
ใช่ใช่นี่แหละตัวนี้แหละลุงกำลังเร่งจำนวนอยู่เนี่ยเพราะว่าของลุงมาจากเม็ดนะ
แต่ว่าชุดเนี้ยผมเสียวๆอยู่ว่าเพราะว่าที่เอามาปลูกเนี่ยมันมี
ออกดอก
ออกดอกสองสามต้น
มันเป็นอะไรนะเจอออกดอกเหรอ
มีเจอออกดอกเนี่ยฮะตรงนู้นเลยครับ
ไปดู
แต่ว่ามันตายไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไร ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะปลูกเป็นมืออาชีพมันก็ต้องระวังใช่ไหมล่ะ
แต่ฉะนั้นออกดอกตาย
อ๋ออันนู้นนะ
เนี่ยครับ
ครับ
มันออกดอกครับ
นี่ดูร่องรอยอ๋อนี่คือไผ่อะไรเอ่ยสร้างไผ่เหรอ
สร้างไผ่ครับ
อ๋อก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดเรา
มีความเสี่ยงครับเพราะว่าเอาถ้าเอากิ่งตอนหรือเอาเง่ามาอย่างเงี้ยครับมันก็
ที่เราไม่รู้อายุ
ใช่ครับเราไม่รู้อายุ
ก็ แต่ถ้าเกิดคนที่พูดตรงๆนะถ้าคนปลูกจำนวนมาก คุณจะไปเอาเง่าละ500เอาเง่าละพันตายก่อน มันก็ต้องยอม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะทำในเชิงเขาเรียกว่ามีความยั่งยืนกันก็อาจจะซื้อ2เง่า3เง่าแล้วแต่กำลังเราแล้วขยายอีก2 ปีเต็มส่วน เพราะตัวนี้ตอนได้ นะถ้าเกิดเราไม่เอางี้ดูดิ มันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้แหละเนี่ยก็มีบ้างให้เห็นเลย <laughs> ก็ไม่ว่ากันคือแล้วแต่เราสไตล์เราโอเคเนาะในเรื่องของทีนี้มาดูนี่ด้ามขวานใช่ไหมนี่คุณเรียกอะไร
ด้ามขวานครับ
คุณเรียกเหมือนกันด้ามขวานโอ้สวยดิ ด้ามขวานโตดีวิ
ตรงนี้2 ปีครับ
2 ปีมาดูหน่อยคุณด้ามขวานโตดีวิ นี่เขาทำเชิงธุรกิจด้ามขวานนี่ดูหนอ ตัวนี้ก็คือ เนี่ยถ้าเกิดที่ชุ่มที่มันก็โตได้นะ นี่ดูหนอคุณมาดูหนอหน่อยให้เห็นหน่อยด้ามขวานดีจังเลย แม่บริษัทนี้ก็แสดงว่าเขาก็มีวิสัยทัศน์ส่วนใหญ่ก็เป็นน้องนี่หรอมั้ง
อันนี้
แสดงว่าโต
ปลูกไปกี่สายพันธุ์ที่จะเอามาคิดว่ามาทำตัวอย่างเนี่ยค่ะ
ก็ จริงๆอยากคัดสายพันธุ์ที่เนื้อมันตันนะครับ
อ๋อ
ที่ตัวเนื้อใน เล็กรูเล็ก
อ่ะ
ปริมาณของไม้ชิปมันจะได้เยอะครับ
จะได้เยอะโอเคแสดงว่าเราต้องแนะนำไอ้ตัวนี้แล้วคุณไอ้ไผ่เจไผ่เลี้ยงเจ
ตอนนี้ก็ลอง ลงเพิ่มอยู่ เลี้ยงเจ
นี่
รูเป็นไงบ้างฮะ
รูก็แทบไม่มีเลยมันจะเป็นไผ่เลี้ยงหวาน ต้องไปหาแล้ว
ไผ่เลี้ยง
จากเมล็ด
ไผ่เลี้ยงเจอะครับ
ใช่เจมันจริงๆมันมาคำว่าจัมโบ้ก็ได้แต่จริงๆก็คือมันเป็นลุงแจวลุงแจวนี่อยู่นครสวรรค์
อ๋อ ใช่อันที่พี่วิกรม ผมเคยซื้อพี่วิกรมมารอบหนึ่งดก
ไอ้นั้นดกพิเศษนั่นก็ดีครับมันเริ่มเลยถ้าไปดูที่แปลงนะอ้าวตอนนี้ไม่มีแล้วมั้งดกพิเศษหมดแล้วมั้งเนี่ย หรืออยู่อีกแปลงหนึ่ง
อยู่นี่ครับลงตรงนู้นแต่ว่ามันแล้ง
น่าจะตายแล้ว
มันยังไม่ตายครับยังมันยังแล้ง
นี่คุณดูชายหน่อไปหน่อยเฮ้ยเขาท่าดีเว้ย ผมไปเห็นที่ ขอนแก่นเนาะโอ้โห ลุยลงไปนี่จะว่าไปนี่ประมาณเอวนะเอ๊ะประมาณหัวเข่าไม่ใช่ ก็ไอตัวนี้อยู่ริมน้ำสบายสบาย นี่ได้เรียนรู้นี่ อ๋อเมื่อกี้ชื่อบริษัทลุงฟังไม่ทัน
ไบ
บริษัทอะไรเนี่ย
ไบโอกรีนครับไบโอกรีนแพลนเทชั่นครับผม
ไบโอกรีนโอเคโอเคเป็นไบโอกรีนเนาะ โอ้ดีจังเลยเป็นบริษัทจากร่วมทุนของอเมริกากับคนไทยหรือยังไง
คนไทยอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อบนไทย 100% โอเคลุงก็ถามไปอย่างนั้นแหละเพื่อจะได้รู้ว่าโอ้ได้มีโอกาสมา เออดีนะนี่ ลุงนี่ยังพาเปิดบางคนเขาไม่ให้ดูนะเพราะไงรู้ไหมในเชิงธุรกิจเราเข้าใจนะถ้าเกิดไม่ให้ดูนี่ก็เป็นเรื่องปกติ แต่นี่ใจดีให้ดูเพราะลุงจะไปเผยแพร่หน่อยว่าดูดีนี่เขามีความคิดเรื่องของไผ่ไว้เยอะก็คือจะมีชิปไม้ไผ่มาเพิ่มนอกเหนือจากยูคา
ใช่ครับ
นี่นะลุงก็พูดไปเองอะแต่ว่าก็ถูกต้องเลย